ให้ audi แกะกล่องสุ่มกัน audi อยากได้ตัวไหน
อยากได้ตัวนี้
นี่ audi อยากได้ตัวนี้ พี่อยากได้ อันนี้กับตัวนี้ อ่ะ แกะ
พี่มันอยากได้อันไหน
อันนี้กับอันนี้ อ่ะ แกะ
แล้วน้องจะแกะเป็นไหม
แกะตรงนี้ อ่ะ ฉีก
ดึงมันลงไป
ดึงลงไป ดึงลงไป ดึงได้ไหม
มือก็เล็กกระติ๊บ
ได้ไหม
พี่เบนดึงเถอะ
แกะนะ แกะหมดเลยนะ อ่ะ อันนี้แกะอีกอัน
โอ้โห หน้าเลย เก่งมากครับ
โอ้ จะได้ น้องอยากได้โปรโมน
แล้วไปดูการ์ดมันทำไม รีบดูทำไมยังไม่แกะเลย
เอ้ย ได้แกะไง ดูกัน อ่ะ แกะนะ อ่ะ ฉีกต่อ ได้ตัวไหน
นี่
ใช่ตัวที่อยากได้ปะ
ใช่
ใช่เหรอ
มีเห็ดด้วย
มีเห็ดด้วย
นี่นะคะตัวนี้ แล้วน่ารักไหม
อันนี้แหละ
ไม่ได้ ที่ทิ้งเมื่อกี้
นี่
ที่ตั้งอยู่
อะ
มันมีอันนี้มาให้ด้วย
ที่ตั้ง
มาเดี๋ยวพี่ตั้งให้ อุ้ย
ขาข้างเดียว ทำไมอะ ขาเจ็บเหรอ
เออ ใช่ มีเห็ดตรงนี้ให้
เห็ดวิ่งขาเป็นลาเลย
มือก็เจ็บ
เหมือนซอมบี้เลย
เจ็บจริง
น้องหัวเห็ด
น่ารักไหม
วันนี้เบลลี่ เอ้ย เออ เบลลี่ สุ่มมาแต่ละตัว นกนี่ เห็ดนี่
น่ารักไหม ชอบไหม
พอแล้วนะ อ่ะ ปิดได้แล้วค่ะ
บาย